ครับทั้งหนาวทั้งลมนะครับ ลมแรงมากเลยตอนเช้าๆนะครับ อ่าเมื่อวานอากาศอบอุ่นขึ้นนะครับ แต่วันนี้กลับ หนาวเย็นกลับมาอีกแล้วนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ แถมลมแรงด้วยนะครับ ลมกระโชกแรงนะครับทำให้ทุเรียนอ่า ไม่พัฒนานะครับ ยังไม่ตื่นนอนเลยนะครับ เกือบจะสองโมงเช้าแล้วทุเรียนยังเอ่อ ใบลู่ลงอยู่นะครับ ไม่ตั้งเลยนะครับ เพราะว่าอากาศหนาวเย็นและแถมลมแรงนะครับ บางต้นก็ออกเฉาๆนะครับ อ่ายังไม่ตื่นนอนเลยนะครับ ใบยังลู่ลงอยู่นะครับอ่าดูนะครับ อ่าสำหรับดอกก็ไม่พัฒนานะครับ ช่วงนี้ที่สวนก็เพิ่งได้ดอกแต่ ดอกก็ออกน้อย เพราะว่าอากาศเย็นเกินนะครับ เนี่ยดูออกติดเดียวนะครับ อ่าเนี่ย ต้นนี้ก็ออกมาติดหนึ่งนะครับ อ่าสงสัยจะได้ต้นละลูกสองลูกนะครับ ดูสภาพนะครับ ดูเฉาเฉาเงาเงาๆนะครับ เพราะว่าเย็นเกินไปนะครับ อากาศนะครับ อ่าต้นที่มีดอกก็เหงามากนะครับ ดูนะครับ ดูสภาพนะครับ ไม่มีออร่าเลยครับ ดีแต่เมื่อวานเราได้อ่าฉีดพ่น อ่าไปนะครับ อย่างนั้นก็จะอาการหนักกว่านี้นะครับ ใบก็จะทิ้งนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นคือทุเรียนบางต้นไม่แข็งแรงก็จะนอกอากาศโดยเฉพาะต้นที่ ออกดอกนะครับ เพราะว่าเขาจะเอาพลังงานไป ที่ดอก เขาก็เลยจะเป็นแบบ เหงาๆนะครับ เป็นเศร้าๆนะครับ อ่าไม่มีออร่านะครับ ช่วงนี้ อ่า ก็เราก็เปิดน้ำช่วยนะครับ อัดน้ำนะครับ ถ้าใครมีน้ำเยอะก็อัดเยอะๆเลยนะครับ เพื่อให้เขาได้สดชื่นบ้างนะครับ กระตุ้นให้เขาอ่า ดูด ธาตุอาหารมั่งนะครับ เพราะอย่างนั้นเขาก็จะ อยู่เฉยๆนะครับทำให้เหี่ยวๆนะครับอ่าลมก็แรงนะครับดูนะครับ ลมแรงด้วยหนาวด้วยนะครับโอ้โหนะครับ เป็นอย่างนี้ทุเรียน ก็ไม่ชอบนะครับ อากาศแปรปรวนอย่างนี้นะครับ ลมแรงหนาวจัดอย่างเงี้ย ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็ อ่า ร้อนจัดอย่างเงี้ย มีสามสี่ระดับของอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ว่าแต่ลมแรง เดี๋ยวหนาวจัด เดี๋ยวร้อนจัด กลางคืนมีน้ำค้างมีสี่ระดับที่ทุเรียนต้องรับมือนะครับภาคอีสาน อ่าเจอน้ำค้างกลางคืนนะครับ ตอนเช้ามาเจออากาศหนาวเย็นจัดและลมแรง ตอนอ่าอ่ากลางวันก็แดดร้อนจัด ก็ทำให้ทุเรียนรับสภาวะอากาศอยู่สี่ระดับนะครับอ่าก็เลยก็ทุเรียนก็จะรับมือแบบ อ่าลำบากนะครับ ถ้าทุเรียนเราดูแลหรือเราช่วยเขาไม่ได้ ทุเรียนก็จะทิ้งใบแล้วก็จะเกิดปัญหาได้นะครับ เราก็มีหน้าที่จะควบคุมอุณหภูมิได้นะหนึ่งควบคุมได้ระดับหนึ่งครับ อุณหภูมิสองให้น้ำช่วยนะครับสามเติมธาตุอาหารนะสี่อ่าช่วยดูแลเรื่องอ่าเชื้อรานะครับ พวกช่วงนี้ก็มีราน้ำค้างนะครับ เพราะว่าน้ำค้างลงมากก็จะเกิดราน้ำค้างได้นะครับอ่าเราก็มีหน้าที่ที่จะบริหารจัดการดูแลช่วยเขานะครับ ถ้าไม่งั้นก็เขาก็จะป่วยได้นะครับ ที่สวนก็เน้นตัดหญ้าด้วยนะครับ เพราะว่า ปีที่แล้วแล้งเราฉีดหญ้าทำให้ความชื้นในสวน ลดลงนะครับ เราก็ปีนี้เราไม่กล้าจะฉีดพ่นฆ่าหญ้านะครับ เราก็เลยตัดหญ้าเอานะครับ ตอนนี้ก็หญ้าเขียวถือว่าเป็นปกติอยู่นะครับ คอยติดตามผลงานต่อไปนะครับ